สำหรับตัวนี้นะคะก็คือคุกกี้ต๊อกค่ะ เป็นคุกกี้ช็อกโกแลตชิพนะคะไส้ต๊อก banana ก็คือเป็นตัวเดียวกับแบรนด์ตัวนี้นะคะ แต่ว่าอันนี้จะเป็นรุ่นใหม่ล่าสุดเป็นสูตรใหม่ล่าสุดของทางแบรนด์เลยนะคะ
แล้วแต่ก็ได้อยู่นะ
ว้าย มีทั้งหมดกี่ชิ้นกันแล้วก่อนนะเดี๋ยว มีทั้งหมดสิบสองชิ้นค่ะอ่ะสิบสองชิ้นราคาทั้งหมดหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้าบาทนะคะ ซึบอุ้ย หอม banana อ่ะนี่ให้ดู
เป็นไง
หนึบแต่ว่าอันก่อนนะคะจะนุ่มกว่านิดนึง อันนี้จะแบบหนึบกว่า
คือแบบเป็น
ในความรู้สึกเราอะอันนู้นหวานกว่าส่วนอันเนี้ยไม่ได้หวานมากจะหอม banana หอมแบบละมุนมากหอมแบบอ๋อ
หอมอยู่
แป้งอร่อย อืมมีความเป็นช็อกโกแลตชิพแต่ว่าช็อกโกแลตชิพจะไม่ได้เยอะ เท่ากับตัวนี้นะคะช็อกโกแลตชิพจะพอดีพอดีอืมเราให้ประมาณเก้าเต็มสิบเพราะว่าเราเป็นคนชอบอะไรหวานๆแต่ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆไม่ชอบรสหวานนะคะสามารถกินได้เลย อร่อย หอมแบบหอม banana มากเลยอะใครที่แบบเป็นแฟนตัวยงของ banana นะต้อง love ลองกันได้นะคะ